หรือว่าไงครับ
ปกติมันผมเสิร์ฟเป็นแบบโฟร์ครับ
อ๋
อืม
ที่มันจะเป็น
อ
<laughs> แล้ว
แบบ
ครับ
มันก็
เปิดอย่างนี้ฮะ
ก็คืออธิบายให้ฟังก่อนว่าการเล่นประเภทคู่เนี่ย
ครับ
เสิร์ฟแบ็คแฮนด์จะค่อนข้างแน่นอนกว่าเสิร์ฟโฟร์แฮนด์ครับ
ครับ
ทำไมครับเพราะมันหมายถึงว่าการ
เพราะว่า
ปิดปิดโอกาสในการเข้าทำเหรอหรือว่า
เพราะว่าโฟร์แฮนด์เนี่ย จังหวะที่เรายืนไม้จะมาอยู่บริเวณนี้ แล้วกว่าเราจะลากมาเพื่อตีระยะทางมันจะยาวกว่า
อ๋อ
ฮะ
เอาสั้น
กับ กับแบ็คแฮนด์ที่เรายืนจดหน้าไม้อยู่อย่างนี้ แล้วเราก็แค่ตีปุ๊บออกไปแค่นี้เอง
ข้อผิดพลาดในการกะระยะมันจะไม่มีไปถูกไหมครับทีนี้พอเราเสิร์ฟโป้งไปแล้วเนี่ยระหว่างมิติมิตินะครับของโฟร์แฮนด์กับแบ็คแฮนด์อันไหนมันจะทำให้คู่ต่อสู้แบบเสียเปรียบเราหนักๆเลย
ใช่ คือลูกเสิร์ฟเนี่ย ลูกเสิร์ฟของประเภทคู่เนี่ย เราเราเพียงต้องการเสิร์ฟเพื่อให้ได้เปรียบ
อืม
ไม่ใช่เสิร์ฟเพื่อให้เขาให้เราได้แต้มหรือว่าให้เขาตาย
อ๋อ อ๋อเสิร์ฟเพื่อได้เปรียบนั่นหมายถึงเสิร์ฟมาต้องให้เขาแก้กลับมาเลยถูกไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวการเสิร์ฟโฟร์ไอ้แบ็คแฮนด์เนี่ยมันใช้สำหรับเล่นคู่เท่านั้นปะ
เปล่าพี่ทั้งทั้งเดี่ยวและคู่
เหรอ เดี่ยวก็ได้
เดี่ยวก็ได้
ครับ เดี่ยวก็ได้
อ๋อ
เดี่ยวก็ได้
งั้นเสิร์ฟแบ็คแฮนด์ก็ชัวร์กว่าดิ ถ้าลองฟังดูแล้วอะ
ได้หมดแล้วแต่
ครับ
ถูกป่ะฮะ
นะฮะ
ใช่ครับ คือตำแหน่งการยืนของประเภทเดี่ยวเนี่ย
ครับ
ถ้าเสิร์ฟแบ็คแฮนด์จะยืนจะยืนอยู่ที่บริเวณกลาง
อ่า
แบงค์ลอง
คอร์ต
กลางคอร์ต
เลยก็ได้ครับ
ครับเพราะว่ายืนอยู่คนเดียวแล้วต้องคุมพื้นที่คอร์ตทั้งหมด
อ่า ครับ ถูกครับ
นะครับ แต่ว่าเล่นประเภทคู่เนี่ยมีสองคน
ฮะ
คนหน้าก็จะขยับเข้ามาใกล้เส้นเส้นสั้นหรือเส้น
ครับ
short เนี่ยมากหน่อย
อ่า ครับ
คนหลังก็จะยืนคุมหลัง
อ๋อ
คุมพื้นที่ด้านหลัง
โอเค
เอาละทีนี้คุณแบงค์จะได้เรียนจริงๆ
ครับ
อ๋อ
จังๆทีครับว่า
เดี๋ยวลองเอาลูกมาให้คุณแรง
แล้วถ้าเดี่ยวถ้าเดี่ยวนี่ต้องประมาณประมาณตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะถ้าเกิดคู่เพราะว่ามีคนคุมหลังอยู่แล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับประมาณประมาณ ใช่ครับใช่
โหดูแบงค์เปียกกระจายเหมือนกันนะ
ทีนี้ทีนี้เวลาเวลาวิธีการยืนนะครับโค้ชครับ
อ่ะ
ครับ
ครับ
ต้องเข้ามุมนี้เลยไหมฮะหรือ
อ่าครับคือแนะนำให้ใช้ขาขวานำหน้าใน
ขาขวา
ในกรณีที่ผู้เล่นถนัดมือขวา
อืม
ครับ
นะครับ
แต่คุณแบงค์ซ้าย
อ่า ครับถ้าถ้าคุณแบงค์มือซ้ายก็ให้ขาซ้ายนำหน้าเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับ อ๋อครับ
เพื่อ พอเราเสิร์ฟเสร็จปุ๊บถ้าถ้าคู่แข่งหยอดเราก็สามารถเข้าไปเล่นลูกหน้าได้เลย
อ๋อ
ฮะสามารถ
อ๋อ
ก้าวจังหวะปุ๊บแล้วก็เล่นลูกแย็บได้เลยหรือไม่ก็เข้าหยอดได้
ตึ้ง ปังอ่า
อืม
โอเค
อ๋อมันไม่ได้แบบอ่าคุณแบงค์ทีนี้วิธีการตีอะครับโค้ช
อ่า ครับวิธีการตี จะแนะนำการถือไม้ก่อนนะครับลักษณะการถือไม้ของการ
ครับ
การเสิร์ฟแบ็คแฮนด์เนี่ย จะต้องใช้นิ้วโป้งเป็นหลักในการ control ไม้นะครับ
อ๋อครับ
นิ้วโป้งจะต้อง จับเต็มหน้าไม้อย่างนี้ นะครับเราจะใช้นิ้วโป้งในการบังคับหน้าไม้และทีนี้ ตำแหน่งที่จับลูกนะครับต้องจับลูกให้หัว ห้อยลงมาตรงนี้ไม่จับเอียงอย่างนี้หรือว่าเอียงอย่างนี้นะครับ
อืมครับโค้ช
ให้ให้จับมาตรงๆแล้วก็ให้ลากไม้ ออกไปลักษณะตรงๆแค่นี้เองง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู
อืม
อ่
อืม
โอ้โห
เนี่ยครับ
า
โอ้ลง
ลงมุมเลยอะ
อ่า ใช่ครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวคุณแบงค์ลองเลยดีกว่าไหม
อ่าครับ
ครับ
จะได้เห็นภาพกันนะครับลูกครับ
ลูกอยู่บ้านครับ
มีลูกดิ <laughs> ยังอยู่เรียนอยู่
อ่าเดี๋ยวผมส่งให้ เดี๋ยวผมส่งให้
แต่แม่มันออกมาทำงานแล้วนะครับ
เนี่ยนะครับ
ครับ
ถือไม้
รอบหนึ่ง
ถือลูกให้ตรงนะครับไม่ไม่เอียงอย่างนี้หรืออย่างนี้
อืมครับ
นะครับแล้วก็ลากไม้ออกไปตรงๆอ่าแค่
มา
อืม
นี้เอง
คุณแบงค์ลองครับ
ครับ
ใช้ใช้นิ้วโป้งในการ
ขาครับขา
คุณแบงค์ใจเย็น
control
ขา
นะฮะลอง
ไม้
โป้งเหรอครับ
แบบนี้ตำรวจไม่จับครับลองเลยครับ
ครับ
อ่าพอพอเราเสิร์ฟมาแล้วรู้สึกว่าลูกมันโด่งมากเกินไปเราก็ปรับหน้าไม้ลงนิดนึง
ครับ อืม
นะปรับองศาของหน้าไม้ลงนิดเดียวแค่นั้นเอง
อืมครับ
ครับ
อ๋อเพราะวิธีการมันจะต้องเสิร์ฟให้ลูกค่อนข้างใกล้เน็ตมาก
อ่า
ใช่ครับแล้วต้อง เราต้องไม่ไม่สั้นด้วยต้องต้องอยู่บริเวณเส้นนี้
อืมฮะ
ทำไมถ้าสั้นผิดกติกาเลยฮะ
ครับ
ผิดกติกา
โค้ชหรือว่า
ก็ถือว่าออกฮะถือว่าเสิร์ฟ
เลยครับถือว่า
อ๋อ
เสีย
ช็อต
ต้องต้องลงในเส้นนั้นโอ
ไปเลย คือ
ตรง
เค
ใช่ครับ
นี้จะถือว่าช็อตถูก
อืม
ใช่ช็อตก็คือ
ครับ
โอเค
เสียแต้มไปเลย
รู้รู้รู้อาจารย์นะเข้าใจอาจารย์อาจารย์
ใช่ถูกว่าอาจารย์ช็อตถูกป่ะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ถูกแล้วอาจารย์อาจารย์ถูกแล้ว
ถูกถูกครับผมถูกครับ
อ่า
อาจารย์ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วอาจารย์
โมโหโมโห
ไม่ธรรมดาคุณน้อยไม่ธรรมดาจริง
อืมครับ
โอ้โหต้องให้พอดีเส้นถึงจะสวยสุด
ถูกต้อง
อ่ะคุณแบงค์เราฮะ
อายุยี่สิบสี่นะครับคุณแบงค์
<laughs> น่าสามารถ
อ่าใช้ได้ครับเริ่ม
อุ้ยผิดเยอะ
ได้
มันได้หมดแบงค์
เริ่มดีขึ้นฮะ
ครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ
ครับ
ผมอยากให้โค้ชลองตีกับคุณแบงค์อีกสัก สามสี่ ลูกเพื่อที่จะได้ดูว่าคุณแบงค์ควรจะปรับปรุงในส่วนไหน
ครับ
ครับ
นะจะได้เป็นประโยชน์ไหนๆก็มารายการเราแล้ว
ได้
ครับ
เขาบอกเขาเหนียวครับโค้ชผมอยากเห็นโค้ชโดดตบใส่เขาอะครับ
ได้ครับ ครับ
เขาเขาบอกเขาวิ่ง
<laughs>
เขาวิ่งอะ
วิ่งแล้วเหนียว
อ่า เอาอย่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตบแล้วให้คุณแบงค์หัดหัดรับ
เอาไงครับ อ่า
อ๋อครับผมครับโอ้โห
รับรับรับโด่งอย่างเดียว
อ่
ตายแล้ว
อ่
นะฮะ
า
โอ้โห
า
เข้าทางครับโค้ช
จะได้ จะได้ดูแก้ไขในในส่วนของลูกรับนะครับ
ท่าทางจะ ครับ ท่าทางจะงัดงัดไม่ขึ้นแน่เลยครับโค้ชครับ
ครับผม
งัดไม่ขึ้นบอกพี่พี่มีไวก้ามา
งั้นงั้น
อ่ะ
ครับผม
งั้นไปคือเรื่องตัวหาคุณพาราดอนนะ
ครับ ว่าง
โอ้
อ่าพยายามรับโด่งครับ
โอ้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เจออย่างนี้เข้าไปโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหนียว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 
เป็นไงล่ะ ผมเหนียว
ตายโอ้โห
ว่าง
เอ้
โอ้ยดี้
ยโอ จะได้ใช่ไหมคุณแบงค์จะได้เอ้ย
ดี
เหนียวครับ
เอ้ยเอ้ยโอ้ เดี๋ยวเชิญโค้ชด้านนี้ดีกว่าครับอ่า
ครับ
คุณแบงค์นะครับ
อันนี้ก็แบบกระชับมิตรเฉยๆนะคุณผู้ชมครับก็เป็นแบบ
อันนี้ก็ชับมิดแล้วก็เราจะได้ประโยชน์จากการที่คุณแบงค์ได้เตะโค้ชตรงที่ว่า
ครับ
ส่วนไหนครับที่เราควรจะไอ้คุณแบงค์ควรจะแก้ไขหรือว่าปรับปรุง
ก็คือในส่วนของ
ครับ
ลูกรับนะครับตำแหน่ง
ครับ
ครับผม
ตำแหน่งการยืนเนี่ยเท้าควรจะเสมอกัน
อ๋อครับ
ไม่ไม่ยืนข้างซ้ายเหลื่อมหรือว่าข้างขวาเหลื่อม
อ๋อเหรอ
โอ้นี่ติดติด
อ๋อเหรอฮะครับ
ไปข้างหน้าใช่ฮะ
เท้าเท่ากัน
เท้าเท่ากันแล้วก็
ครับ
โอเค
ตำแหน่งที่ตีลูกต้องตีบริเวณข้างหน้า
อืม
ไม่ปล่อยจนลูกมาใกล้ตัวแล้วเราค่อย
อ๋
อ๋อ
ตี
อ
มันมองไม่เห็นน่ะ
อ๋อ
โอ้โห
อุ้ยโทษครับ
โค้ช
ใช่แล้วแล้วมันไม่มีช่วงช่วงไม้ในการตีมันไม่มีแรงดีด
ต้องต้องต้องลอง
อืม
ช่วงงัด
ฮะถ้าเราตีข้างหน้าเราจะสามารถมีแรงดีด
อ๋อ
ไปได้ไกลขึ้น
ครับ
อ๋อถึงจะถึงหลังใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
โค้ชอ๋อไม่งั้นไม่ถึง
อ๋อ โอเคแบงค์แล้วแบงค์เป็น
อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่
ครับ
ไงเจอพอวันนี้ให้โค้ชแบบมาสอน
ไม่ถึงหลังเลยครับ โอ้
ดีไหมครับ
ความรู้สึกที่เล่นกับพี่หนุ่มเป็นไง
ได้เยอะครับได้เยอะครับ ครับผมโอ้โหได้เยอะครับ
ครับ
ก็คือทั้งไอ้ลูกเสิร์ฟด้วยแล้วก็อย่างไอ้ลูกเนี้ยฮะที่บอกว่ารับอะไรเงี้ยครับ
ครับลูกรับครับ
ส่วนใหญ่แบบว่ามันจะไม่ค่อยถึงหลังอะไรเงี้ยฮะโค้ชอ๋อต้องต้องอยู่
ใช่ครับเพราะว่าไปไปตีใกล้ตัวมากเกินไปต้องต้องยื่นไม้มาข้างหน้าแล้วก็ตีลูกข้างหน้าบริเวณหน้าตัว
อ๋อครับ ครับผมอืมครับผม
นี่อายุยี่สิบสี่นะครับโค้ช
นะครับโอ้โหสูสีผมเลย
อายุยี่สิบสี่ อายุยี่สิบสี่วันนี้คุณแบงค์
แบงค์ทำงานตั้งแต่อายุแปดขวบ
ครับ
อะไรนะ
ทำงานแต่แปดขวบอะ
นี่เพิ่งยี่สิบสี่เต็มครับโค้ชครับ
หน้าก็เลยนิดหน่อย
อ๋อทำงานได้ไปคุณน่าเลยแกหน่อย
ถึง ใช
ครับ
ครั่บผมไม่เหมือนเราสองคน
แล้วน่าเด็กมากแล้ว
เราน่าเด็กมากวันนี้ฮะ
อย่าให้คุณอาครับคุณอ่ะ
วันนี้แล้วคุณแบงค์พวกช่วงลูกเสิร์ฟที่เหลือจากนี้คือคุณแบงค์ต้องทำยังไงต่อครับ
ครับ
ก็หัด
อืม
ขยันหัดเสิร์ฟบ่อยๆครับมันก็จะทำให้เราชินมือมากขึ้น
ครับ อืมโค้ชครับแล้วแล้วอย่างที่ที่โค้ชบอกที่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อเราจะงัดให้มันโด่งถึงถึงหลังลูกเสิร์ฟอะครับเราก็ต้อง
ครับ แล้วก็ก็
ต้องใช้ข้ออะครับหรือว่าดีด
ขับใช้ข้อมือใช้ข้อข้อมือดีดขึ้น
ครับ
อ๋อ
ให้แรงขึ้น
ให้แรงขึ้นครับผมอ๋อครับ
จะได้ถึงหลัง
ก็คุณแบงค์ต้องหัดเสิร์ฟนะครับแนะนำร้าน
ผม ครับ
Link Meeting Room ครับอยู่เลียบทางด่วนเกษตรนวมินทร์ครับผม
<laughs>
คืออะไรฮะ
ร้านผมเองครับผม
เออ
โอ้โห
จะได้ถนัดเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟจะไล่ออกให้หมดเลยแบงค์ไปเสิร์ฟหมด
มุกคุณว่า อยากให้คุณแบงค์ฝากอะไรกับท่านผู้ชมเกี่ยวกับ
ครับผม
กีฬา badminton นะครับว่าเนี่ยจากเมื่อก่อนแต่บอลใช่ไหมฮะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าคุณอ้อก็บอกนี่ขาเที่ยวคืนเหมือนกัน
ครับผม
ไม่เราไม่ได้พูดว่าอย่างนั้น
อืม
เหรอในสมัยก่อน
เราว่า เราเป็นหนุ่มนักสนุกแบบเหมือนคุณจิ๊บอะ
<laughs>
อะก็ได้เอาไงก็ได้วะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาดูแลสุขภาพแล้วก็เล่นกีฬาแล้ว
ครับ
โอเคอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมบ้างครับ
ครับผมก็อยากให้เอ่อใช้เวลาว่างนะครับมาเล่นกีฬานะครับผมก็กีฬาอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเล่นกีฬาอะไรลองมาเล่นแบดดูผมว่าเอ่อเล่นแล้วติดพอสมควรแล้วก็เล่นแล้วติดอันนี้มันไม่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 เป็นไรต่อสุขภาพยิ่งดีต่อสุขภาพด้วยครับผม
ครับ
โค้ชครับอยากให้โค้ชชวนเด็กๆครับชวนคุณผู้ชมครับมาร่วมเล่นกีฬาครับ
ครับ ก็คล้ายๆกับคุณแบงค์นะครับคุณพ่อคุณแม่
เอาเอาแบตเลยนะครับแบตเลยเพราะเราคือ badminton เราคือ
อ่า
ใช่
Smash It
ครับ <laughs> ก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่ อยากจะส่งเสริมลูกให้เล่นกีฬาหรือว่า
ฮะ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็แนะนำกีฬา badminton เป็นกีฬาในร่มที่ไม่ที่ไม่มีการปะทะไม่มีแรงปะทะทำให้บาดเจ็บน้อยนะครับ
อืม
ครับ
ก็ฝากไว้ครับผม
แล้วก็ แล้วก็ผมว่าสนุกด้วยฮะมันเกิดความสามัคคีเพราะมันต้องเล่นสองคน
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ
บางคนกลัว ยู วี ก็ไม่โดนแดดนะ
ครับผมแล้วก็เหงื่อออกเยอะด้วยดีต่อสุขภาพ
ใช่ ใช่ดูดูซะก่อนดูซะก่อน
คุณแบงค์แต่ก่อนน้ำหนักหนึ่ง
ดูซะก่อน
คุณแบงค์แต่ก่อนน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับคุณผู้ชมครับเล่น
ใช่ครับ
badminton ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสี่สิบห้า นะครับ
เออ
โกหกโกหก
เออ
เอาละวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญจริงๆครับ
โอเค ครับผม ทั้งสองท่านนะครับขอบคุณ
ครับ
ครับผม
คุณแบงค์มากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่หนุ่ม
ขอบคุณครับ
โค้ชขอบคุณครับ
ด้วยครับ
ขอบคุณ
นะครับ
ผมขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับผม
ครับ
นะครับวันนี้ก็
ครับ
ครับผม
ต้องขอบคุณครับโค้ชหนุ่มครับคุณนิติพงษ์แสงศิลาครับขอบคุณมากครับโค้ชหนุ่ม
ครับ ครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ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 ครับ
ครับ
และอีกท่านหนึ่งนะครับก็ลืมไม่ได้คือคุณแบงค์บาวลินนะครับขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับพี่แบงค์ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับคุณแบงค์
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ที่ลืมไม่ได้คือสถานที่ที่ไหนครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับ Star Sport Arena นะฮะเข้ามาในซอยวัดกู้ย่านติวานนท์นะคุณผู้ชมเจอสี่แยกเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆเลยครับจะเห็นเป็นโอ้โหสนามแบดใหญ่ๆสีเขียวๆเลยนะฮะ
ครับ เจอป้าย อยู่ซ้ายมือนะครับ
สังเกตง่ายครับคุณผู้ชมครับวันนี้เอื้อเฟื้อสถานที่ครับเราเข้ามาตีกันสนุกสนานที่จอดรถทีมงานผมสบายกว่าร้อยคันเลยนะคุณผู้ชมครับโอ้โห เป็นไงแล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับพบกันใหม่ครับ
<laughs> รายการเราใหญ่มาก นะครับ เดี๋ยวนะครับฝาก
ทุกครับ
คอมเมนต์อ่าหรืออยากติชมรายการ
ครับ
อยากเข้ามาร่วมสนุกนะครับก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช smash it ดอท smash it ครับ
อ่าก็เข้ามาครับเข้ามาโพสต์กันนะครับในวอลเข้ามาคุยกันครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปตอบสนุกสนานนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
badminton ล้วนๆครับคุณผู้ชมครับติดตามเราครับ
ครับผม
Smash It ครับ วันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีคร
ับ
บสวัสดีครับ
ับ
Smash It
ยอดมาก
เพราะผมกลับจากต่างประเทศผมต้องปัดว่างั้น
อุ้ยโอ้โหขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากขอบคุณครับผม สุดยอดครับ ว้าว